บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด จัดคาราวานร่วมกับกองทัพบกลงพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อมอบเสื้อกันหนาวในโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาว สานต่อพลังใจส่งมอบความห่วงใยสร้างไออุ่นให้พี่น้องประชาชน ต่อเนื่องเป็นปีที่ 21 โดยจัดขบวนคาราวานร่วมกับกองทัพบกโดยมณฑลทหารบกที่ 34 ลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาวจำนวน 2,500 ตัวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำ ทางด้านนายสมศักดิ์มาอุทรที่ปรึกษาสำนักงานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้กล่าวถึงภาพรวมของกิจกรรมในครั้งนี้ว่าตลอดระยะเวลา 42 ปีของสยามคูโบต้าไม่เพียงมุ่งเน้นการเป็นผู้นำเครื่องจักรกลและนวัตกรรมการเกษตรเท่านั้นแต่ยังคงให้ความสำคัญในการรับผิดชอบต่อสังคมสำหรับโครงการคูโบต้าพลังใจสู้ภัยหนาวเป็นหนึ่งในโครงการความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านชุมชนและสังคมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยหนาวโดยจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 21 โดยในปีนี้สยามคูโบต้าได้แบ่งปันความอบอุ่นผ่านเสื้อกันหนาวไปยังพี่น้องประชาชนเด็กและเยาวชนรวมทั้งเกษตรกรที่ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพเมื่ออากาศหนาวเย็นในภาคเหนือ ซึ่งในวันนี้ได้ลงแจกในพื้นที่อำเภอเชียงคำพร้อมกับมอบอุปกรณ์กีฬาแก่เยาวชนและอุปกรณ์สำหรับตรวจคัดกรองและอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตพื้นที่อำเภอเชียงคำด้วย พันวิทย์อยู่ดีรายงาน นายบรรเจิด กินจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 ประจำปี 2563 โดยพระองค์เป็นพระผู้ทรงให้กำเนิดกิจการลูกเสือไทยที่บริเวณสนามโรงเรียนเพชรพิทยาคม ทั้งนี้วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของบรรดาลูกเสือเนตรนารีเนื่องด้วยเป็นวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยลูกเสือและเนตรนารีต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาด้วยการมาร่วมถวายพวงมาลาและถวายราชสดุดีซึ่งสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศได้ประกอบพิธีโดยพร้อมเพรียงกันและร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ณ ทีบุญรอดรายงาน นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บริเวณวัดมหาพุทธาธรรมพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยมีพระมหาสิงหปุณณเมโทรักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธาธรรมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษและส่วนราชการพระสงฆ์และประชาชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หลังจากคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์แล้ว ประธานพร้อมด้วยคณะราชการถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมและกราบลาพระรัตนตรัยเป็นอันเสร็จพิธี บุญทันทุศรีวันรายงาน นายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมนางละออยู่ยั่งยืนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์นำจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาอำเภอกมลาไสยพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเข้าร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคีตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังที่แปลงโคกหนองนากัลยาณมิตรบ้านหนองแปนหมู่ที่2ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการร่วมแรงร่วมใจการปฏิบัติภารกิจให้ประสบผลสำเร็จน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนพร้อมสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กที่มุ่งเน้นการปรับพื้นฐานความคิดการฝึกวินัยการลงมือปฏิบัติรวมถึงการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริง โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นของนายสุภมิตรนาทองรัตน์ซึ่งได้เข้าอบรมตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโดยกิจกรรมในครั้งนี้เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมมือกันเพื่อต้องการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมในโครงการดังกล่าวนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพโดยมีพี่เลี้ยงซึ่งเรียกว่าครูผาธรรมเป็นผู้ให้ความรู้ได้คำแนะนำปรึกษาตลอดจนหน่วยงานเครือข่ายเข้ามาให้การสนับสนุนด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดตราดพร้อมด่านศุลกากรคลองใหญ่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดส่วนที่กำลังซุ่มจับกลุ่มรถบรรทุก6ล้อของบริษัทหนึ่งซึ่งวิ่งรับส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชาหลังมีรายงานว่ามีการขนสินค้าหนีภาษีข้ามมาจากประเทศกัมพูชาฝั่งชายแดนบ้านหาดเล็กกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร โดยขณะที่รถ6ล้อคันดังกล่าววิ่งมาถึงบริเวณถนนสาย3บ้านคลองมะนาวอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเจ้าหน้าที่จึงเรียกให้หยุดเพื่อขอทำการตรวจค้นโดยพบว่ามีนายจินวัฒน์ทัศนภักดิ์อายุ32ปีเป็นคนขับและมีนายสมชายมาสะอาดอายุ53ปีนั่งมาด้วยขณะตรวจค้นพบสินค้าหนีภาษีจำนวนหลายรายการจึงได้ทำการตรวจยึดไปยังสภ.บ้านไม้รูดจากการตรวจสอบพบสินค้าผิดกฎหมายเป็นจำนวนมากถูกบรรจุในกล่องเป็นอย่างดีอาทิเครื่องสำอางชุดเจ้าสาวเสื้อผ้าอาหารเสริมเครื่องใช้ไฟฟ้ายาโดบโดยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประดับและทองเคอีกจำนวนหลายรายการ วิเชียร ว่องศรีรายงาน